สบายดีทุกคนมีห้าสิบภาพ มาเกี่ยวข่าวอยู่หน้า อยู่หน้าโดดพี่เนาะ นี่เบิ่งบรรยากาศ นี่คือ น้ำโดน แม่นประตุ้ม <laughs> เห็นอย่างอีนาง สู้เห็นอย่าง
กำลังสิมาอาบน้ำเนาะ
กูสิเอาไปลง YouTube Hey Hi ทุกคน ปออยู่บ่เอ้ยอหย่าง ตุ้ม เฮียฮะ
กันเยื่องแว่นแหละเนาะ
ใครอยู่ใส่นี่เนาะบ่เอาดูหา
โดนไปเชียงเรียบ
ไม่ว่าจังเดียว
โดนมันเซ็งเลยค่ะ
โดนมาจังเรียบอ่ะ เฮ้ วันนี้ฮะสิมาเฮ็ดหยัง อาบน้ำเฮ็ดหยัง
อาบน้ำแล้วก็ลงไปคนเข้าแล้วเนาะ
คนเฮ็ดหยังข่าวนะ บ่คนเฮ็ดหยังข่าวนะ
เอาคนใส่โซเพื่อ
คนใส่ยาต่อเพื่อ
คนไว้ปั้นไว้ปิ้นอยู่แล้ว
ไว้ปั้นเฮ็ดหยัง
แน่ใจว่าเป็นคำถาม
สาวตุ้มโสดปะนะสาวตุ้ม
เอาโสดอยู่แล้วลูกค่ะ ดูลูกค่ะ
โสดลูกค้าบ่โอ้หน้าตาได้อยู่ในนึง
ว่าไป
อ่าเราสั้นดี เอาแล้วไหมมึงพูดมาซื้อคลิปนั่นไหนมาอาบน้ำกับสาวเสือสาวเสือเบอร์ห้าสิบห้า
สื่อคลิป
มา มาตอนหน้าสี่
เอาอีกแล้วกำลังดัก
<laughs> ดังกว่าสาวพรอีกจังหน่อย
กำลังเงิน
เอาน้ำมาสิกินให้เบิด
สาวเสือเบอร์ ห้าสิบห้า เป็นมาเดสาวเบอร์
ยอมอีหลี
ห้าสิบห้า
ยอมอีหลี
ไว้ไว้ไปถ่ายบัตรอะไรยังวะ ตอนตอนคนเข่าปะ <laughs> ช่วยอย่าลืมไปแล้วก็ไลค์กดแชร์กด subscribe เด้อ
เป็นอาจารย์ว่าจะเสียลงอะไร
เออ ช่องช่องอันมนเดอะมูฟวี่
มอนสมมติ
มนเดอะมูฟวี่
ว้าว
มีเพจนะแล้วกูสิแชร์ตอนแรกกูสิเอาลงแล้วกูสิให้สุดกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะจ๊ะ
บายบาย
ไม่ได้มีอย่างถ่ายซื่อๆ
ตามภาพไปตัดเฮาก็สิมาไปคนเฮาเนาะ
อ่า ไปลง ไปเนาะไปคนข่าวกันแล้ว
ฮะ เขาเสียดีเนาะ
สวยเอาบันนี้คืองามมากกันนี่คือโมเมนต์แบบนี้นะ
น่า อยู่ตรงนั้นน่ะนึง
ก็หนีโมเมนต์คนนี้
อุ้ยโทษแล้ว
กำลังอวบ
เอาเอา
กำลังสวย ถ่ายถ่ายไปให้กระเจ้าบอกให้ พอมี สีสันในชีวิต ไปค้นข่าวนะพี่น้อง ตุ้มตุ้ม
ได้ดอกสองให้จะเจ้าหนึ่งโอ้
โอ้กองงามแท้ บายบายเมื่อก่อนเมื่อก่อน ปั๊บ
โดย
ทำอะไร <laughs> สบายนะโต นี่คือการขนข่าว เป็นลูกชาวนา นี่แหละนะ ลูกสาวนอกสาวนา กองข่าวง่ายแท้ สาวเบอร์ห้าสิบห้า นี่แหละนะ นี่แหละนะ เกิดมาเป็นคนงามยังมาเป็นสาวนาอีก อุกใจน้ำตัวเอง น่าสาวแพ้ จัดการเฮ้ย เอามันขมัวป่ะ
สวัสดี
อืม
สบายดีทุกคน
เออ
สบายดีเนาะมื้อนี้
นะนะ เอ๊ะ
มื้อนี้อัน มื้อนี้อัน สบายดีลูกค้า
โหยาซะ
คนละนี้นะ
กูไม่ได้ขายเครื่อง อ้าวเรียนจบมาผมมีไว้เหตุกันนั่นนี่แหละ เศร้าใจ กูดอก เมื่อผลมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ดี
เอาอีกแล้วกูดอก
คนข้าวมาคนข้าวให้อยู่หน้า
ว้าที่จับแล้วนี่ อยู่ให้อยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าพี่น้อง ว้าว ว้าวมือผม สาวเพชรจะรัก ปักโต้บายบาย มันพูดเหรอ บายบาย
พี่โลก
ผีหลอกใครผีเด็กก็คนหลอก ว่าซะเลย เออ
ไปแล้วคอย ต้องโตเลยบอกคอย
<laughs>
พี่ออกไปย่าน
ว้าว ว้าวว้าว
ไปบนหน้าบนหลัง
ย่าหนาเห็นเพชรเฮา
ว่าไอ้ตะมนเลยสูงไม่ได้เมื่อแหละบ้านเนาะ
บอกไม่เห็นเพชรเฮา ฮะ
ไม่ได้เมื่อแหละน้ำคนเด้อ
ถูกห้องกันย่างเมื่อไรสะ ทำอะไรกับหนูสมอสแม่ สมอสแม่ เออขวัญนะ สอนภาษาอังกฤษให้แน่ ไว้สอนภาษาอังกฤษให้แน่สมอสแม่ <laughs> เมื่อกันแล้วบ๊ายบาย กูไทยคนเขาเสร็จแล้วก็กลับบ้านกัน คนเขาเสร็จแล้วก็กลับเพื่อนกลับซานแหละเนาะเมื่อเด้อไอ้น้อย เมื่อได้หนูติ๊ก
เด้อไปเด้
เมื่อได้ไอพิมพ์
อ
เมื่อได้อีวาน
เดินทุดง
สร้างมันเถอะบ่สนใจแล้วก็ยา สมอสแม่ ปองามขนาดวิว วิวสวยมากเลย เออปอปากแสกแสกนโมตัสสะ
แรกซิวลีเนาะ
ซิวแหละ ซิวแหละมึงนะกูนี่โกโกโกวะ โอ้มาได้เสยงามแท้
เป็น เป็น
น่า ขอตาได้ข่าวกล้องนะขอตา
ไม่ค่ะ ไม่แล้วกูก็อยู่
ให้เพื่อนสอนภาษาจีนให้แน่ฮะ
กูก็อยู่บ้องหลังนี้
สอนภาษาจีนเนอะขวัญ
นี่ห้าว ไม่ใช่ ห้าวฮี่ ยี่ย่อ โอ้ยนี่กูได้จะทำนั้น
แปล แปลว่าเพียง
ฉันรักเธอ
ว่าน่า
เก่งมากเลย
อนาคตมันจะไม่ผัวคนจีน เข้าไปตัว
เดี๋ยวสมัยนี้ แม่คนลาวยังไม่รอดเลยเด็กควานพักขยานี่
บอก
ไปเห็นไหนวะ
คือหนาวไอ้ขวัญ
มากูมาน้อยกูดู
โอ้ยมึงจะได้อยู่วะ
อ่ะมึงเด้อ
และนี่ก็คือทางรถไฟ ทางรถไฟ หัวใจอ้ายคิดถึงน้อง ใครเฮ้ย ใครไม่บ้าน
บ่เมืองกับบ่เมือง นี่ได้ มาอยู่น้ำล้างบาทค่ะให้หมู่ไผ่นะคะ เราเนี่ยเนี่ยไม่ได้มึงคาโทรศัพท์
โ
เนี่ยอีให้ใกล้นี่มันอยู่หลังนี่มึงมันนอนอยู่
อ้ ย
ใช่เลย
คิ้วยุงเลยนะ
เนี่ยมึงมึง
เฮ้ย
กูย่านแล้วนี่ ย่านกูเองนะ
ย่านทำไม
เวลามัน
หลีกได้บันแดงไหม
เดี๋ยว
แม่บอก
มี
จักคอยยังงงอยู่แยกขึ้นมาเห็นอะไรจะเอิ้นว่าคน
มีประธานมีประยุทธ์
เอิ้นว่าเห็นอะไรจะจะเอิ้นว่าคนเขาคืออุปเอิ้นถ้าว่ามา
เพราะว่ากูอธิบายได้เรื่องนี้เพราะว่าเขาบอกเอิญมึงมาเลยถือว่ามึงมีสองตีน
เพราะว่า
เข้าใจป่ะ หน้ามึง
สองอันเพศ
พี่บ้านละตอง
มันฟังเพศเลยว่าคะแนนว่าเฮา
โอ้ยจองให้
เออเออขวัญมากินทอดเจ้าได้ค่ะ
ว้าถูกตัวน้อย
อืมตัวน้อยพูดตาแพง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบไปได้บ้านละดามเลย
เออหนามันไล่แต่โตไผ่ตัวมันนะ
เด็กเด็ก
เออ
พี่น้อง
ลูกลูก
ฝูงควายนะจ๊ะ
ลูกควายเลย
ขอทานแน่รู้สึกจั่งใดเนาะที่ว่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้ว ฮะ
รู้สึกอิดเหนื่อยหน้ากันเละบ่พอใจ
บ่พอใจเรื่องอย่างเนาะ
มึงไปแม่มอนมึงไปแม่มึงสิมาถ่ายกูได้
อันขอถามแน่รู้สึกจั่งใดเนาะได้เมื่อแล้ว
ดีใจ
ไปยังคือดีใจ ไปยังคือบ่ได้เกี่ยวข้าว
หน้าก็เจ้าแล้วแล้ว
หน้าไผแล้ว
หน้าประจัน
ฮอใครบุญสอน อันขอถามน้องสาวเสื้อเหลืองอันเจ้าชื่อหยังเนาะ
ชื่อตุ้ม
รู้สึกจั่งใดดันเกี่ยวข้าวแล้วล่ะ
ดีใจดีใจ
ไปยังก็ดีใจ
ดีใจว่าได้ย่างไปหน้านะ
จะย่างไปหน้าคู่มือผู้สาว
โอ้ยคู่มืออะไรเนาะจะเมื่อย
เออเอออีบา
คนสัมภาษณ์คนสัมภาษณ์ในรู้สึกยังไง
รู้สึกดีหน่อยนึง
บ่เมื่อยบ่
บ่
แม่นอ้าว
ไปอีกสิบมื้อก็ได้บ่ได้เมื่อยหยังเลย
แม่นอ้าว ไปโลกคนเดียวคนยาก
เหตุบ่คาดฝันเกิดขึ้นเนาะตีลมทั่วพี่น้อง บ่ได้เมื่อซ้ำวันนี้ ตายแล้วตายแล้วไปย่างเมื่อเฮา เออหมู่เมื่อแล้วก็ดีใจนำ